คว้างไปโอเค แล้วก็ยิงให้ล้ม ล้มไหมบุ้มหู โหตายหมดว่ะ อุ้ย ulti น่ากลัวอยู่นะ ยิงอัดไปอีกหนึ่งลูกโอ้ยเอาหมดเอาหมดตอนนี้เอาหมด ล้มครับล้มล้มฝั่งนู้นล้มฝั่งนู้นล้มเอาให้ตายฮะซ้ำซ้ำครับผมนี่แหละฮะล้มมันเอาให้ตายฮะ สวัสดีครับชาวเด็กทุกท่านอยู่ผม gongza ครับในเกม Delta Force Hawk Ops กันอีกแล้วครับและนี่คือตัวละครใหม่ล่าสุดที่เพิ่งปลดมาเลยครับผม จะเป็นโอเปอเรเตอร์ตัวนี้เลยฮะนี่ฮะหวังอยู่เฮา หวังอยู่เฮาก็เป็นตัวละครประเภท สายโจมตีนะสีแดงนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าแหมถือปืนกระบอกนี้ด้วยฮะอุตส่าห์ได้ตัวใหม่มาครับต้องลองหน่อยครับลองทั้งสองโหมดเลยเดี๋ยวมาลองโหมดแรกก่อนก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์มาใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและใครที่อยากเติม Warzone นะครับทั้ง PC และใน mobile Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับและตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับถูกลงกว่าเดิม 50% ครับใครสนใจอยากเติม CP ราคาถูกสามารถจัดได้เลยที่ Termcodegame นะครับและสำหรับใครที่อยากเติม Black Cell นะครับทาง Termcodegame ก็มีให้เติมด้วยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเมนแน่นอนสามารถจัดกันได้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ดูเรียบๆนะแล้วก็โอ้โหแต่งแบบโอ้โหแตะแปะอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยซึ่งปืนที่เขาใช้เนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยก็ใช้ในส่วนของตัวกระบอกนี้เนาะ QBZ 95 ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแหละแต่ว่าตอนนี้ก็ลองแต่งปืนมาแล้ว น่าจะโอเคขึ้นครับไปลุยก่อนพี่พ่อทำเพลงครับเราไปลุยในส่วนของโหมด เลยนะเรียกว่าโหมด Battlefield แล้วกัน <laughs> ไปครับลุย ในส่วนของ skill ครับ ulti เป็น knockback magnetic เป็นระเบิด damage แล้วก็มีพุ่งตัว แล้วก็มีน่าจะเหมือนแบบตอนแบบหย่อนตัวลงมาเลยนะตอนพุ่งไปลุยครับมา ไหนดูซิว่าตัวใหม่มันจะโหดขนาดไหน ตัวใหม่คือตัวใหม่ที่เพิ่งปลดนี่แหละไหน V Advanced Warfare ปิ้วอ๋อเป็นการ dash อ๋อเป็นการ dash นะครับ G น่าจะเป็นระเบิด2ลูก Magnetic ก็น่าจะเป็นระเบิดติดกำแพงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะโยนไป อ๋อโยนระเบิดเงี้ย บึ้ม อ๋อโอ้ damage แรงอยู่ อัดหน้าไปหนึ่งลูกด้วย ตายหนึ่งสวย reload โอ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ มัน feeling ตัวสแปมระเบิดที่มี movement ไวปะฟับ แบบนี้ใช่ไหม โอเคแล้วลงอ๋อแล้วพอลงมาจะมีวิ่งไวแป๊บหนึ่งถ้าใช้กด V โอเค โอ้ย โอ้โหเยอะมากเพื่อน โยนไปก่อนหนึ่งลูกโอเคเนี่ยกด V พุ่งหนีได้โอเค ตายหนึ่งโอ้เยอะมากเยอะมาก ลอง X หน่อยดิเพื่อน X หน่อยยิงไป stun เหรอ knockback บึ้มมาไม่โดนใครเลยสุดยอด เสียฟรี เฮ้ยฝั่งนู้นทำจุดเกิดได้ปะโอ้ฝั่งนู้นทำจุดเกิดไปปะอันนั้นอะแล้วเพื่อนเราชุบว่ะทุกคน โยนไป โดนไปหนึ่งก่อน reload โอ้ได้ชุบไม่ได้เพื่อนมุมนี้ชุบไม่ได้ ผมเห็นเพื่อนเรานอนรออยู่แต่ข้างหน้าฮะแต่ผมชุบเพื่อนไม่ได้ พุ่งมา ไปฮะบูทนี่คือไวที่สุดแล้วใช่ไหมยิงไปหนึ่งลูก ประตูเพื่อน โอเค reload พุ่งมา โยนระเบิดครับ โอ้โดนหรอไม่รู้เฮ้ยมี X ยิงเข้าไป stun knockback knockback บึ้ม knockback ปะ ไม่เห็น knockback เลยนะ knockback ตรงอื่นนะ <laughs> ผมว่าใน knockback ข้างใน มันเป็นเหมือน skill เอาไว้ทำให้ศัตรูที่แคมป์หรือว่าอะไรเงี้ยล้มใช่ไหม เฮ้ยแต่เฮ้ยแมสซิสขึ้นเยอะนะแปลว่าเรา น่าจะให้เพื่อนยิงตายได้ครับ แล้วเพื่อนเล่น sniper เหรอเนี่ย โอเคฮะอ๋อนี่ลอยอย่างนี้ได้ อะไรเพื่อนข้างหน้ามีอีกตัว อ๋อถ้าฆ่าได้จะ boost ได้ต่อเลยเหรอ อ๋อเหินหาว เหินหาวกลางอากาศ ใช่เหมือนจะฆ่าได้แล้วมันจะพุ่งได้ต่อนะ sniper จากข้างบนนะเพื่อนเราตายไปแล้ว ผมว่าไปทางนู้นไม่น่าดีเท่าไหร่ พุ่งไป ดูคล่องตัวเดียวตัวนี้ ระเบิดไหมเพื่อน คว้างไป คว้างไปโอเค แล้วก็ยิงให้ล้มล้มไหมบุ้มหู โหตายหมดว่ะ อุ้ย ulti น่ากลัวอยู่นะ ตีน่ากลัวอยู่นะ มีตัวอยู่ตรงเนี้ย ระเบิดไปเพื่อน นั่นแหละบึ้มไหม ข้างบนมีคน ตายอีกหนึ่ง reload ไม่มีระเบิดแล้วไม่มีระเบิดแล้ว โอ้เยอะมากต้องการระเบิดมากตอนนี้ มีใครมีเติมกระสุนไหมครับ ยิงไป ตอนนี้ขอแค่กระสุน ได้อยู่โอ้ตรงนี้มุมนี้ไม่ดีมุมนี้ไม่ดี ultimate เรามาอีกแล้วเพื่อน เฮ้ยผมว่าเขาดันมาเรานี่เรา skill ใส่นี่คือเขาตายเลยนะถือว่าดีอยู่ มันจะยึดจุดเราแล้ว ยิงไปก่อนหนึ่งลูก อุ้ยบึ้มว่ะสวย ยิงไปหนึ่งลูกอุ้ย โอ้โหกำลังยิงรัวๆเลย <laughs> ยิงระเบิดใส่ยิงระเบิดใส่ได้เลยฮะ เปลี่ยน point ครับโดนยึดเรียบร้อยครับผมแม่เศร้าเลย โอเค ก็โอเคนะ skill ดูโอเคใช้ได้ครับแต่ผมว่าถ้าไปเล่นอีกโหมดหนึ่งน่าจะเห็นผลมากกว่านี้เพราะ skill ultimate มันเป็น skill knockback อะใครที่แบบแคมป์ๆอยู่เงี้ยยิงอัดเข้าไปคือ ได้เปรียบแน่นอนนะ โอ้ศัตรูตรงนั้นไม่ตายด้วย เพื่อนฆ่ามัน reload โอเคขึ้นมาดู โยนระเบิดครับให้เอาระเบิดติดใครบ้างน่ะ โยนระเบิดไปหนึ่งลูก ว่าระเบิดมันดูแรงอยู่นะข้างบนมีตูมีรถถังอยู่ สวัสดีพี่ชาย มีปะ เยอะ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  โอ้ชุบยังไงชุบได้เหรอ ไม่รู้ลองชุบดูเตรียมตัวตายใน3 2 1โอเคยังรอดอยู่ ยิงไปครับ
Artillery ready for barrage.
มีอีกดันปะยิงไปก่อนหนึ่งลูกโดนเปล่า ไม่โดน
Enemy troops assaulting objective Bravo 2.
ไกลๆมี reload เก็บศูนย์นะครับเก็บศูนย์ก่อนฟ้าบพุ่งมาเก็บศูนย์ โอเคสวย
They sustained minimal losses. We cannot let the enemy break through.
มันไปเอา B2 ก่อนเหรอ ไอ้ยา
Bay.
เรากลับมาช่วย B2 กันดีกว่าทันหรือเปล่า น่ายังยึดคืนได้อยู่ โยนระเบิดไปหนึ่งลูก หมดไปหนึ่งลูกไป
Hostiles now control Bravo 2.
ไม่ตายเหรอเพื่อนฮัลโหล
We are taking Bravo 2.
อัดหน้าไป ศูนย์หมดอีก
Enemy troops assaulting objective Bravo 1.
บ้าเอ้ย จังหวะกระสุนหมดแล้ว reload ไม่เสร็จฮะ
Initiating assault on Bravo.
โอ้ยมันชุบเพื่อน ตกใจเลย
Enemy assaulting one of our objectives.
โยนระเบิดไปหนึ่งลูกระเบิด มันโดนมาใส่ ตายโอเค โยนระเบิดไปหนึ่งลูก มีคนแบบไม่รู้อะ
Incoming artillery. Destroy the enemy.
ยิงไปหนึ่งลูกไป โอเคไม่โดนใคร
We've neutralized the position.
มีซ้ายมี ซ้ายมี
Nice.
โอเคมีปะ reload รอก่อน
Artillery ready for barrage.
มี ตาย ถอยก่อนโอ้ระเบิดลงมาอีก เก็บฮิวก่อนครับเก็บฮิวก่อนครับ ไม่มีฮิวเหรอตรงนี้
Enemy attacking objective Bravo 2.
อ๋ออยู่นี่ไอ้บ้าไอ้หาไม่เจอ
Bravo 1 has been compromised.
มันจะมาตีตรงนี้ให้ได้เราไม่ให้ตีเพื่อนเฮ้ยมุมนี้มีมุมยิงเหรอ มันจะตายแล้วเพื่อนฆ่ามันสวย ตาย ชุบได้ชุบได้ชุบได้ ไม่ได้แล้วมีคนมามีคนมา ได้ปะอ่ะได้อยู่ได้อยู่เพื่อนเราชุบไปละ ชุบอยู่ ครับ
Bravo 1 has been captured by enemy forces.
โอ้ reload ไม่เสร็จสักที โอเค ตายไปหนึ่ง
Incoming artillery.
ตัวเยอะมาก reload มีอีกปะ
Destroy the enemy.
ผมมาตายอีกรอบอ่ะเพื่อนไม่โดน แต่มี skill อยู่ ยิงไปดีไหมยังโอ้ย reload ไม่เสร็จอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
Artillery ready for barrage.
โอ้โหบ้าเลย reload
Enemy attacking objective Bravo 2.
ตาย หมดปะ โอเคได้อยู่
Objective, do not let them take this sector.
ประตู เพื่อน เรามี X อยู่ เพื่อนเราตายเพื่อนเราตายได้แบบโคตรเท่ ยิงอัดหน้าไป น่าจะล้มอยู่
We are moving to attack Bravo 1.
ล้มล้มล้ม โอ้ล้มแต่จะเอายังไงเย้ยระเบิด การจะโยนระเบิดใส่เลยครับเมื่อกี้ ถ้าเกิดในห้องศัตรูเลยครับผม มาดิ reload โยนไปหนึ่งลูกโอ้โหประตูเยอะ อ๋อนี่ใช่ไหมที่ล้มอ่ะ ระเบิด
Enemy have been pushed off Bravo 1.
ระเบิด
Prepare for defense.
เยอะมากเลยพี่ชาย โยนไปหนึ่งลูกอ่ะ เพื่อนชุบเพื่อนชุบโอ้โหสู้แบบสุดใจขาดดิ้นมาก ไม่ยอมแพ้หรอกยิงไปหนึ่งลูกโอเค เอาให้หมด หมดยัง เย้ยังยึดคืนได้เว้ย โหเมื่อกี้คืออ๋อคือล้มแบบนั้นเลยนะอุ้ยล้มนานมากนะ เป็น <laughs> อีกท่าหนึ่งที่ล้มนานมาก ยึดคืนนะ ยึดคืนยึดคืนยึดคืน
Bravo 2.
ประตูนู้นเต็มแล้วฮะ
Prepare for defense.
ยึดสองนั่นแล้วฮะ
This target is ours.
บราโวทู โอ้ รถถัง รถถังอ้อมมา อยู่นิ่งๆฮะรอ ผมรอฝั่งนี้เหมือนกัน รถมันไปอ้อมเราอะดิ ไม่เห็นใครเลย อยู่ข้างบนปะ ultimate หน่อยไหมล่ะ เอาไปเลยเพื่อนให้นั่นแหละ
Enemy attacking objective Bravo 2.
บึ้มฮะ ล้มกัน หมด ล้มจริงล้ม จัง
We are moving to attack Bravo 1.
เย้ย โยนระเบิดใส่โยนระเบิดใส่ลูกหนึ่งบึ้มปะ เมื่อกี้โยนระเบิดใส่ได้ลูกหนึ่งเฮ้ยก็โอเคนะ ไม่รู้ลดไปเท่าไหร่ฮะ <laughs> อุ้ยครึ่งหลอดอุ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ ไปเลยเพื่อน
Defend the objective.
ติดอะไรเนี่ยรถกระบะ
Do not let them take this sector.
ฟิวโดด แล้วระเบิดอ๋อคอมโบใช่ไหมเนี่ยโอ้ โยนไป โยนไป combo บึ้มมา มีคนหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราเข้ามาดัก reload โอ้มันนอนอยู่ตรงนี้ โยนไปก่อนหนึ่งลูก ดันมาเพื่อนนั่นแหละบึ้มไป ตายหนึ่ง reload อยู่ไหนกัน ตรงนู้นแน่นอน ล้มไปดิครับ ตายหนึ่ง มีปะ มาจุดเกิดไว้ reload เฮ้ยเล่นแล้วขึ้นมืออยู่
The enemy is at 25% capacity.
โดนปะ ข้างบนมี
Good work.
ตรงไหนยึดอยู่วะ ไม่รู้แต่ข้างหน้าน่าจะมี ตรงไหนอะ ตายหนึ่ง พุ่งมา ตายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ทำอะไรก่อนเพื่อนโอ้ยไม่ตายโอ้โหนึกว่าตายแล้วอีกตัวหนึ่ง แล้วฝั่งนู้นเขาตีเข้ามา B2 แล้ว โยนไปหนึ่ง
Defend the objective.
โยนไปหนึ่ง
Do not let them take this sector.
ระเบิดติด ยิงไปครับ บึ้มบั้มบึ้มบึ้มบั้มฮะโอ้คิวรัวๆคิวรัวๆเมื่อกี้ ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อยครับไปจุดต่อไปกัน เรามี missile แล้วนะ
The enemy has fully seized control of Sector Bravo.
14,000 แล้วเหมือนกันฮะ รอจังหวะฝั่งนู้นบุกครับค่อยใช้เพราะว่าเราฆ่าศัตรูไปเยอะมากครับ
Enemy has seized control of the sector. And
ฟิว
this is where we turn the tide.
ชอบตอนที่แบบกระโดดนะ กระโดดกลางอากาศก็ได้นะ อันนี้เท่อยู่อ้าวตายเฉย ระเบิดนี่คือโยน นี่
Smoke support coming.
โยนข้ามจุดอะไรอย่างงี้อะไรมาลงวะ
Turn up the heat.
artillery โอ้โห โดนอะไรอะ artillery โอ้เศร้าเลย
They have more than 50 enemy attacking objective Charlie 1.
กดไปก่อนหนึ่ง reload วิ่งมาเลยครับ วิ่งมาเลยครับ reload ฮะโอเค รถถังอยู่นู่นเลยวะ เพื่อนเรายิงอยู่ใช่ไหม โอ้ศัตรูอยู่หน้าเลย อ่ะให้เพื่อนนั่นแหละ มีว่าบึ้มด้วยระเบิดมันแรงอยู่นะ ระเบิดตัวนี้แรงมากแม้ว่าจะดูใช้ยากครับ แต่แรงจริง มีตูมามีตูมา มีตูดันมามีตูดันมาเพื่อนมีตูดันมา ได้ปะ ระเบิดระเบิดระเบิด มันเข้ามาใกล้แล้ว ตายหนึ่ง อัดเลยปะล่ะอัดเลยครับผม โดนเปล่าไม่โดน
Enemy troops assaulting objective Charlie 1.
ตัวนึงเกือบ ตาย reload โอ้โอ้ยไม่น่าหลบตรงนี้เลยฮะ เพื่อนเราใจดีมาชุบด้วยครับขอบคุณมากครับผม พุ่งมา หากระสุนก่อนครับมีระเบิดนี่ resupply ก่อน จะได้มีระเบิดไปโยนใส่ฮะ โยนไปเลยสวยมาก ตาย reload เดี๋ยวมันบุกไม่เท่าไหร่เรายังยิงได้เรื่อยครับยิงได้เรื่อยๆเราคิวได้เรื่อยๆ
Enemy attacking
ไม่ต้องชุบเพื่อนไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ reload เอ้ยเพื่อนใจเย็นโอเค โยนไปหนึ่ง รถถังไปแล้วเพื่อนบึ้มไหม ครึ่งหลอดครึ่งหลอดจริงว่ะ หูแรงเนี่ยโยนสองลูกน่าจะระเบิดแล้วฮ่าจรวดลงเราเกิดกับเพื่อนครับ เราผู้ไม่ยอมแพ้ โยนไปหนึ่ง ตายหนึ่งโอ้ ผมจะรถถังให้ได้ผมจะรถถังให้ได้ รถถังรถถังรถถังโยนไปหนึ่งเย้ย โดนปะ บึ้มโดนโดนเรื่อยๆโดนเรื่อยๆอยู่ เราเสีย C1 ไปแล้ว รถถังมันก็จะพังแล้วน่ะ มีคนนะโยนไป ตายหนึ่ง โยนไปอีกลูก reload พุ่งมา โอ้รถถังว่าทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นมันไกลเกินนะ ตาย ยิงไปโอ้โหยิงระเบิดพอดีเลย ไม่มีใครล้มด้วยมาจุดต่อไปฮะ C2 ฮะ ได้เรียกของแน่นอน ไปครับผม ฝั่งเราดันว่ะ เรียกนี่ลงเลยไหมเดี๋ยวไม่ได้ใช้ฮะ ลงนี่เลยละกันไป ตรงนี้เลยละกันครับผมไปฮะ เรียก missile ไปลงเลยครับผม เห็นศัตรูแล้วศัตรูอยู่ตรงนู้นเยอะมาก โยนไปหนึ่งลูกโอ้ โยนไปหนึ่งลูก ตายหนึ่ง missile ลงยัง missile ลงแล้วครับผมไงดูคิว ปับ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 ฮะเอ้ยมีคนวิ่งมา ข้างหลังปะ ตายหนึ่งโอ้ย ระเบิดหน่อยไหมเพื่อนยิงเข้าไปข้างในเลยนั่นแหละ reload ล้มไหม ไม่ล้มเลย ยิงอัดไปไหม ยิงอัดเข้าไปเฮือไม่ไหว แต่เพื่อนเราจะยึดคืนว่ะทุกคน ชนะแน่นอนทรงนี้ ชนะแน่นอนชนะแน่นอน แล้วก็พุ่งดิครับรออะไรล่ะฮะโยนไปโยนไปสองลูก reload มีคนอยู่ข้างหลัง ไปไหนเพื่อน ตาย ระเบิดอีกเหรอ เฮ้ยยังมี overtime overtime เหรอครับเราไม่ให้ติดอะไรดิ อยู่ข้างบนเหรอ เอาเพื่อนเราดีกว่า อัดหน้าไปครับนั่นแหละฮะอัดหน้าไปครับ reload ขอดูครับได้เราก็ชนะครับทุกคน มาดิโยนไปหนึ่งลูก อัดหน้าไปครับแล้วระเบิด บึ้มไปอีกหนึ่ง ยิงไปอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง โยนระเบิดไปครับเยอะเยอะจังเลยพี่ชาย ยิงอัดไปอีกหนึ่งลูกโอ้ยเอาหมดเอาหมดตอนนี้เอาหมด ล้มครับล้มล้มฝั่งนู้นล้มฝั่งนู้นล้มเอาให้ตายฮะซ้ำซ้ำครับผมนี่แหละฮะล้มมันเอาให้ตายฮะ
To defending this final area to the end.
พอดี เพื่อน ยิงโอ้ฮาจรวดลงอีกแล้ว นาทีสุดท้ายครับถ้าฝั่งนู้นยึดไม่ได้ครบเราชนะฮะ overtime ครับถ้าเรายึดครบ จบเหมือนกันเราก็ชนะเหมือนกันครับไปเพื่อน เดือดจัดๆเลยเว้ย โอ้
It's our last stand.
โยนไปหนึ่งลูก
Is where we
โยนไปอีกหนึ่งลูกได้แค่นี้แหละระเบิดเคลียร์ระเบิดเคลียร์ บึ้มไหม โอ้ยยังอุตส่าห์โดนด้วยนั่นอ่ะ35วิสุดท้ายครับ
It's our last stand.
เราดักมันอยู่อ่ะ
Is where we turn the tide.
30วิเพื่อนโยนไป โอ้พุ่งหนีก่อน ไป ฮะเสีย
Charlie 1
C1
has been captured by enemy forces.
เหลือ C2 ครับผมโยนไปหนึ่งลูก
Incoming artillery.
ดันมาเลยเพื่อน
Destroy
ทุกคนรออยู่ตายอีกหนึ่งอ๋อถ้ายิงตายแล้วมัน refresh จริงๆเลยนี่หว่า โอ้เยอะมาก reload
Smoke support coming. Turn up the heat.
พุ่งมา ยิงอัดเข้าไปหนึ่งลูก
Incoming artillery. Destroy the enemy.
สุนหมด ชนะว่ะ
Soldiers, we've repelled the enemy defenses and secured the perimeter.
โคตรเดือดเลยครับแต่ skill ล้มมันน่ากลัวมากนะเอาแล้วทำไม
Mission success.
ไม่มีอะไรขึ้นวะ สงสัยยิงเดือดเกินอ่ะขึ้นละ โหยิงกันแบบโคตรเดือด สุดยอดนะลูกกล้องซ่าฮะนี่ฮะขวาสุด เฮ้ยผมว่า skill มันต่อเนื่องแล้วมันฆ่าศัตรูได้ดีเลยนะดูเดือดจัด ชิ้นหมด68ตัวครับ โอ้ถือว่าดีเลยตัวนี้ มาเปลี่ยนโหมดกันบ้างดีกว่าฮะมาลองเล่นดู ว่าเอ้ยผมว่าตัวมันน่าจะเล่นโหมดนี้ดีอยู่นะ skill มันแบบทำให้ศัตรูแบบ ล้มอ่ะคือน่ากลัวอยู่นะโอเคของไปตามนี้เราเซฟไปเรียบร้อยแล้วครับไปลุยครับผมโอ้โหแล้วจุดเกิดเราโคตรแย่เลยว่ะทุกคน <laughs> มาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอ้แย่จัดขอเล่นโหมดนี้นะครับ movement ก็จะแตกต่างพอสมควรนะ เราเดินตรงไปได้เลยก็ได้เลยนี่หว่าเราไม่ต้องเดินอ้อมเราจะอ้อมทำไมวะ พุ่งไปฮะ skill พุ่งนี่ก็ถือว่าดีนะเอาไว้ใช้กับไอ้นี่ได้เอาแล้วศัตรูเกิดมาไงวะ เกิดมาจากไหนนี่ อยู่ดีพี่แกก็เกิดมาเฉยเลย ข้างบนมีคนเดินอยู่อะ ผมนี่เสียงคนเดินอยู่ข้างบนไม่รู้ว่าคนหรือ bot นะ แต่มีคนเดินอยู่ครับ โดดมาหนึ่งที เนี่ยมีคนเดินอยู่ อาจจะเป็นคนก็ได้นะ โอ้ ใช่ครับคนฮะ โยนไปก่อนหนึ่งลูก โยนไปก่อนหนึ่งลูก มีคนยิงมา โอเค bot reload ยิงเข้าไหนได้ไหม อ่ะยิงเข้าไหนไปฮะ ล้มฮะ reload มีอีกปะ มุมผมได้เปรียบกว่าเพื่อนโทษที หมดตี้ไปครับ อะไรครับเราก็ฆ่าได้อยู่ โอ้ปืนนี้ดีอยู่ครับขอบคุณครับเพื่อน หมวกนี้ดีกว่าด้วยโอเคมีของแค่นี้นะ อีกตัวหนึ่งล่ะ อู้โดนเล่น snipe ฮะที่เขายิงผมเมื่อกี้ไง snipe นี้ไม่ใช่สายผมแล้วผมวิ่งใส่ครับผม ถ้าเกิดเราโดดลงนี่มันจะรอดไหม เราจะไปนู้นกันต่อ ฮึบพุ่งมา โอเคอ่ะถือว่าเป็นตัวที่เล่นโดดได้นะ ดันเข้ามาตรงนี้มีเพื่อนมาปะมีคนยิงกันอยู่อ่ะได้ยินเสียงคนยิงกันอยู่ ห้องนี้ไม่เหลืออะไรแล้วมันเก็บไปหมดแล้ว เราน่าจะมาช้าไป มีแต่บอทอะดิ ที่ผมได้ยินเสียงใครยิงเก็บเสียงอะ เราลองกดในส่วนของตัวนี้แล้วกัน เผื่อกดแล้วจะมีคนมา เสียงใครร้องเพื่อนไม่มียาเหรอครับ คือเพื่อนไม่มียา สุดยอด มีอะไร drop มั้งฮะ โอเคตรงนี้มีของอยู่นะก็เป็นจุดฟาร์มของได้นะตรงนี้ ของม่วงปะ ไม่ม่วง กล่องใหญ่ อาวุธโอ้โห M4 น่าจะเคลียร์หมดแล้วแถวนี้ มีกล่องนึง อาวุธโอ้โห M14 นี้เติมมียงมียามีของเก็บไว้ก่อน โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะ ไปฮะออกกันดีกว่าเพื่อน เรียกว่าเล่นชิวๆก็โอเคก็เล่นได้ครับก็ถือว่าดี เอาไว้ซ้ำศัตรูได้ด้วยแล้วก็โยนระเบิดเช็คได้ถ้าศัตรูอยู่อะไรแบบนี้นะก็เป็นตัวที่เล่นสนุกครับมาออกกันดีกว่า เรียบร้อยครับออกกันดีกว่า อาจจะไม่ได้อิ่มมากมายฮะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับได้ของมาพอสมควรก็ออกไปเล่นจริงๆก็เล่นได้นะถือว่าเป็นตัวที่เก่งอยู่ในทีมได้เลยครับเป็นตัวที่เน้นในส่วนของการ เข้าชาร์จศัตรูได้นะครับด้วยความที่ไม่ว่าจะเป็นการยิงให้ศัตรูล้มอะไรแบบนี้นะครับได้มาทั้งหมด 500,000 ใช้ได้ครับผม อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับกับตัวละครใหม่ ในเกมนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคนสวัสดีครับ